สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ค่ำมาแลงมาแล้วครับ อยู่จั่งใดกินจั่งใดกันครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา มื้อนี้ อ่า วันหยุดวันพักแรมนะครับ มื้อพักแรมพักใจกัน ทีมงานเราอยู่จั่งใด กินจั่งใดกันนะครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วบรรยากาศดีดีครับ แต่ว่ายังสิสู้บรรยากาศบ้านเราบ่ได้พี่น้อง บ้านเราสิบรรยากาศดีกว่านี้นะครับ มีทุ่งไร่ทุ่งนาภูเขาไปจั่งซี้
นี่เด้
ดีคัก
บอกไก่เลยตัว
แม่นหยัง แม่นหยังแม่
ทีมงานรถบัสว่าอยากออกกลางคืนประมาณจะ
เอ้า
ตีสามเต้า
คือสิออกแต่เช้าแท้
รถติดเด้ผมไปยากอยู่เด้
แต่แรกว่าก็เว้ากันอยู่เดะว่ากับครูเอว่าสิออกจักเก้าโมง
โอ้เก้าโมงออกบ่ได้เหรอติดยักษ์เลยเหรอ
ไปฮอดมันมีหม้องอยู่หม้องเซาบ่
มันบอกเก้าโมงกับไปฮอดเหลือบ่ายพุ่นเหรอ
เอานั่นแหละ บริหารเวลากันเอา
เดี๋ยวสิประสาน เดี๋ยวสิบอกดอก
ตีสามนี่ครับไปฮอด พอรถมันติดรถมันติดครับรถเต็มนี่
ตีสามมันก็บ่ได้นอนแล้ว เพราะมันนอนเบิดมื้อแล้ว <laughs> มันนอนเบิดมื้อแล้วนี่
ก็เลี้ยวเตี้ยหรอกว่า
เวลาเวลาใดจะประสานเดี๋ยวจะบอก ย้านรถติดว่าซั้นพี่น้อง เลยสิออกดึก เดี๋ยวจะประสานงานกันซะก่อนแล้วก็สิได้แจ้งทีมงาน ว่าออกเวลาใด คือตอนนี้พากันไปหาส้วยข้าวส้วยน้ำอยู่นะครับ ย่างเบิ่งทางนี้เพิ่นเฮ็ดได้หยังกินทีมเบื้องหลังทีมคอนวอย ป๊าด มันเป็นตาแซ่บติพี่น้อง มีฮอดแผนกไฟ
มากู
ตาแซ่บแท้
อืม
เอาเลยครับ เอาเลย เฮ็ดดีแท้เบิ่งแหน่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ย่าง
ได้ครับได้ใช้ได้ประโยชน์ได้หลายได้นี่ตีนเป็ดตัวนี้
ตีนเป็ดนี่ย่างพร้อมบ่นี่
โอ้แหนบ่ได้แหนบ่ได้เป็ดตัวนี้ กินเป็ดนี่ไปกินลูกหมูครับ
แม่นบ่ กินรุ่นหมูแม่นบ่ตอนนี้คือกินกินหมูก่อน
แอมอ่าอ่าอ่ากินลูกหมู กินหมูครับ
แต่ว่าตีนเป็ดนี่เอาไว้ตบท้าย
กินเป็ดนี่กินลูกหมู
ป๊าด เฮ็ดดีคักแท้ หอมห่วยห่วยอยู่เว้ย ผู้นอนอยู่พู้นแหม
อืม เด้อขึ้นมาเนี่ยหั่นน่ะ
เอิ้นแหน่ เอิ้นซุมนอนทางนั้นแหน่ เอิ้นซื่อซื่อก็ได้ดอก เฮ็ดหอมโพดเว้ย
หอมแล้วก็หอมเดี๋ยวว่าอื่นเที่ยวเดี๋ยวแล้วกล้าไปว่าเดี๋ยว
โอ้ยบ่อื่นจักเที่ยก็บ่กล้ามาแล้วเนาะ
เอาเลย
พี่น้องทีม
มันจะ
เบื้องหลังเพิ่น
ข้างให้ตัว
เฮ็ดดีคักวันหยุดวันพักแรม
เขาต่อไม่หลวงพ่อซื้อหรอก
หาอยู่หากินฮะ
เขาต่อไม่หลวงพ่อมันฟูขึ้นหน้า
ต่อไม้ติ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นหรือเผาไอ้เพิ่นซื้อให้มันยุบลง้
โอ มื้อเช้าก็ปลูกต้นไม้แล้วพร้อม มาแทนที่ให้เราเนาะ
มาเอางูลงแต่เผาตอน ตัวน้อยอยู่
<laughs> จงไว้แหน่ แต่แซ่บคัก
มันตัดออกไหมมันตัดออกมันตัดออกมันมันโต
โดนๆเที่ยงสิมีโอกาสได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยเผาลงไอ้เพิ่น
คันบ่หยุดบ่พักแรมมันสิก็ได้กินยากอยู่เดะ เวลาเฮ็ดงานแล้วก็สิพากันเมื่อยล้าแหมครับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็สิบ่ค่อยได้มีเวลาได้กินถ้าเป็นมีงานปกติจั่งซี้ก็ บ่ได้กินกันเดะครับพี่น้องเพราะว่าอ่า เฮ็ดเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงาน ประมาณตีนี่แหละพอตีสามตีสี่นี่แหละ แม่น เพราะว่าเพิ่นย้านรถติดเลยต้องฟ้าวไป ครับ บรรยากาศแบบนี้คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ย่างกบย่างเขียด ย่างปลาหาอยู่หากินไปซั้นแหล้ว ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พี่น้องอย่าพากัน อั่นฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ่ายอันใดก็ให้เข้ามาให้กำลังใจคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้อง เป็นจั่งใด จะได้กินข้าวกินน้ำนำหมู่บ่เนาะเรานี่
ไป
เขาไปไสเบิดนี่
ใช่ล่ะ เขามีเงินละโด
ป๊าด
แต่ก็ปล่อยตัว
จั่งใดจั่งปล่อยเจ๊หอมไว้ผู้เดียวพี่น้อง
แต่สงสารมาเนี่ย
มันน่าสงสารแท้ มึงเนี่ยพี่น้องอยู่
เพราะว่าสิไปอาบน้ำหมูคนนี้มาดี
อยู่ผู้เดียวหมู่เขาหนีเบิดเอาเขาไปกินหมูกระทอกกระทะอาปออาปาใส่เขาบ่ชวนเลยติมีไผชวนเลยติโฮเลยติ
เขาไปกินอัน ส่วนที่ไรสา
ชวนอยู่บ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่มีไฟ
แต่ละต้นติพี่น้อง ป๊าดสูบตาข่อยหมู่หนีเบิดพี่น้อง นอนอยู่ผู้เดียว
เอาส่วนจะว่าเฮากัน
ไปเฮาย่างซ้อนท้ายไปนี่สั่งข้าวผัดอยู่อั่น
อัน
อยู่ข้างหน้านี่ก็ได้กินสามคนเฮาจานเดียวก็พออยู่ดอก
หมูส่วนอยู่ในทัพพานแอบเบล
เอฟเอลหยัง
เอา
เอฟเอลทำท่าว่าอั่น
อืม
อ่าบ่มีเงินค่าแต่เขาว่ามามาสิเลี้ยงดอกว่าติบัดนี้เขาว่าบ่มีเงินเขาไปออลาดเลย <laughs> บ่ได้ผลเลย
มีว่าค่ะ
โอ้พี่น้อง
ทุ่มหนึ่งกับขี้อันทุ่มหนึ่งกันเมาแก๊สมีจากอะ
เดี๋ยวตุนเจ๊หอมให้ ชุดนึงก็เหมารถไปแล้ว
เมารถนี้ทุ่มหนึ่งกับยาง
ไป
บ่บ่รู้ว่ายางหรือว่ารถไฟ
เออ เฮาก็ย่างซ้อนท้ายไปเลยตัวสามสาวดาวรุ่งเฮาอาเกตตัว
มีสามไฟ หึ
เออ
ไม่ดีละ
สามสาวดาวรุ่งจี้บีดไปบ่ทันได้กลับมาอยู่
โอ้ตายเลย
ก็ไปจั่งใดมาจั่งใดอยู่โอ้ยเนาะ
จางระนาดต่อบน
เออไปแล้ว นอนนอกแล้วบัดนี้พี่น้องนอนนอกแล้วมื้อนี้นั่งนอนนอกแล้วบัดนี้นี่ ไปหาอาบน้ำอาบท่า
มันจะเห็นอย่างคู่เนาะมันก็สิ
สิพาไปหาซวยดอก นี่เฮาสั่งกัน
ตื่นขึ้น
นี่ก็ได้ข้าวผัดอยู่หน้างานนี่อยู่หม้องเขาขายอยู่หม้องสะพานลอยนี่เออ
แสบอยู่แล้วแสบอยู่ข้าวผัดนะ
จานเดียว กินสามคน
กระสังสาดไงแล้วก็เลี้ยว
บ่บ่บ่ กิน
เอาถาด
มื้อนี้บ่มีงานที่มากินโพดกินเหลือบ่ได้ดอก กินกินพออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเจ๊หอม ไปหาอาบน้ำค่ะ
กินแล้วจะได้มีแรงค่ะ
สิไปแลงหรืออพยพจักหน่อยประมาณตีตีสี่
อ๋อ
เราอพยพแล้ว
เร็วเถอะแม
เดินทางไป่ต่อเพิ่นย้านรถติดพี่ เพิ่นย้านรถติด ไปหาอาบน้ำอาบท่าไป มีหยังก็จั่งกินสิพาไปหาอยู่หากินดอก
สี่
ต้องคิดหยังมาก
ตีสี่
เออไปหาอาบน้ำอาบท่าอยากกินอะไรเขาก็มีแจ่วปลาแดกอยู่ค่ะส้มผักกะเหลียค่ะ
ว่าจะมาแต่งโตนะ
สิพาจ้ำคักคักนี่ จ้ำให้มันถ้วยแตกไปเลย ลูกค่ะเจ๊หอมไปหาอาบน้ำค่ะได้เวลาแล้ว
โอ้
หิวข้าวหิวน้ำแล้วโอ๊ยจักอิหยังเป็นอิหยังเสียงบ่ลงโคลงเคงอู้บรรยากาศย่างมาบ่ได้พี่น้องทางนี้ เอิ้งลูกเต้าได้เวลาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำแล้ว บรรยากาศไคแหน่อยู่พี่น้องปกติ <laughs> ฝั่งทางนี้ย่างมาบ่ได้เดะมื้อวานนี้ย่างมาบ่ได้เลยครับมื้อวานนี้เพราะว่ามันมีงานศพพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับจบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เสร็จงานเสร็จพิธีแล้ว ผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องนี่สิพากันไปหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำส่วนเจ๊หอมแล้วพี่น้องหมู่เขาก็พากันไปกินหมูกระทอกกระทะเบิดแล้วพากันไปแล้วไปกินแล้วบัดนี้ก็มาชวนเจ๊หอมค่ะที่ว่ามีหยังกินก็สิพากันไปกินอยู่หน้างานนี่แหละหม้องขายของขายหยังพอได้อยู่ได้กินไปเจ๊หอมกำลังลุกหาอาบน้ำอาบท่า
อาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำค่ะพี่ได้เวลาแล้วหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำเห็นบ่นี่ย่างออกไปพี่ๆพ่อๆอ้ายๆคอนวอยเพิ่นย่างหมูเป็นตาแซ่บคือหยังนี่อั่วรั่วอยู่หอมฮ้วยฮ้วยอยู่
แต่เขาช่วงหนีข่อย
อืม ทีมเบื้องหลังเพิ่น
ไปติดหนีเขาอยู่
ตาแซ่บคือหยังนี่
จะได้แค่เนาะ
ฮะ
ไปติดหนีคนว่าอยู่คนนี้ไป
ว้าย ติดหนี้คอนวอยพะนะพี่น้องเจ๊หอมติดหนี้คอนวอยบ่กล้าย่างไปใกล้โอ๊ยบรรยากาศยามค่ำจั่งซี้แหละพี่น้องเห็นบ่เพิ่นพากันนั่งโซ้ยกันเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะกินนำกันหลายหลายคนนะครับทีมเบื้องหลังโดนโดนเที่ยจั่งสิได้มีเวลาตุ้มโฮมกันจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดพักแรมพี่น้องสามารถมาถามข่าวถามคราวมาเล่นนำได้เด้อพี่น้องเด้อมาส่งข้าวส่งน้ำก็ได้ครับพี่น้องมื้อนี้อ่าพักแรมกันอยู่ที่นะครับอ่าวัดบางปิ้งนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่น้องครับเอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่ำมาแล้วหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำซะก่อนเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ